بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรายการที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับบทเรียนอัลฟิก นะครับกับสถานีนะครับยะตีมทีวี โรงเรียนศรัทธาชนนะครับได้ดำเนินการเรียนการสอนนะครับในหลักสูตรนะครับคอร์สนี้นะครับจนใกล้จะ ครบกำหนดแล้ว เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งที่เรายังเหลืออยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับเวลานะครับจนกระทั่งถึงช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับ พยายามที่จะให้เนื้อหานะครับครบถ้วนตามโครงสร้างของหลักสูตรที่ทางฝ่ายวิชาการนะครับได้กำหนดเอาไว้ เราเรียนกันมาจนกระทั่งนะครับล่าสุดในวันนี้ข้อที่ 11.4 ที่เป็นประเด็นสาระความรู้ทั่วๆไป นะครับที่มันเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาด 11.4 นะครับผู้เรียบเรียงได้เขียนนะครับในส่วนที่เป็นประเด็นเนื้อหาตรงนี้ไว้ก็คือ การล้างอวัยวะส่วนต่างๆของการอาบน้ำละหมาดนั้น จะล้างเพียงแค่1ครั้ง หรือ2ครั้งก็สามารถที่จะกระทำได้ คือซ้อนั่นเองนะครับใช้ได้ แต่ต้องมั่นใจนะครับว่า1ครั้งหรือ2ครั้งที่ทำนั้นน้ำเปียกทั่วทุกส่วนเรียบร้อยนะครับทั่วหมดทั่วถึง อันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องจากบทเรียนก่อนๆนะครับที่เราได้พูดกันมาโดยเฉพาะบทเรียนสุดท้ายเมื่อวานนี้ ที่เราบอกว่ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านสาธิตนะครับการอาบน้ำละหมาดให้กับอาหรับบีอาหรับชนบทอาหรับบ้านนอกคนนั้นดูเนี่ย ตะวัดดออะซะลาซันตะลาซันรอซูลอาบน้ำละหมาดให้ดูเนี่ยนะครับหรือฟะอารอฮุซะลาซันตะลาซันทำให้เขาดูทำให้ชายคนนั้นดูเนี่ยดูยังไงครับขั้นแต่ละขั้นตอนนั้น3ครั้ง3ครั้ง3ครั้งทั้งหมดเลยแล้วรอซูลก็บอกฮากะซาวุดูนี่นะการอาบน้ำละหมาดนะต้องทำแบบนี้ ใน ของท่านอิบในสุนันของท่านอิบนิมายะห์บอกฮาซัลวุดูนี่คือการอาบน้ำละหมาดที่ถูกต้องตามศาสนบัญญัติฉะนั้นรอซูลก็เลยบอกว่าฉันทำให้ดูเนี่ยตามขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนละ3ละ3 ฟะมันซาดะถ้าใครไปทำเกินกว่า3นี่ฟะกอดอาซานั่นถือว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกทำสิ่งที่ไม่ดีผิดนั่นเองนั่นแหละครับวะตะอัดดาวะซอละมะแล้วก็ถือเป็นการละลาบละล้วงเป็นการล่วงเกินเป็นการละเมิดนะครับต่อสิ่งที่เป็นหลักการของศาสนาที่อัลลอฮ์บัญญัติแล้วก็ถือเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าไม่รู้ที่ถูกที่ควรที่ไหนที่ผิดที่ ไม่สมควรจะละลาบละล้วงจะล่วงเกินเนี่ยนี่แหละรอซูลตำหนิเอาไว้ฉะนั้นนักวิชาการเขาเลยบอกว่างั้นลิมิตสูงสุดของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมก็บอกกับพี่น้องในตอนสรุปนะครับว่าไอ้ส่วนที่จะทำเพียงแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือนะครับก็คือการเช็ดศีรษะพร้อมกับใบหูซึ่งตรงนี้นะครับมีการรายงานนะครับอย่างถูกต้องจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวิธีการอาบน้ำละหมาดในส่วนที่เป็นการเช็ดหูเนี่ยท่านรอซูลจะเริ่มเช็ดตั้งแต่นะครับส่วนหน้าของเขตศีรษะเช็ดลูบไปบนเส้นผมนะครับไปถึงท้ายทอยแล้วก็ลากวกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาสุดที่นะครับชายผมด้านหน้าแล้วก็วกลงมาล้างมาเช็ดในส่วนที่เป็นใบหูทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในอันนี้รอซูลทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับที่มีหลักฐานยืนยันเอาไว้ ตอนนี้พอมาถึงวันนี้ก็บอกใหม่ว่าการล้างอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายนะครับที่เราบอกว่าให้ทำ3 3นะหมายความว่าไงนั่นหมายความว่านั่นคืออัฟดอนนะครับที่ดีที่สมบูรณ์เพราะรอซูลบอกว่านี่แหละการอาบน้ำละหมาดที่ถูกต้องที่ดี แต่ถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราล้างครั้งเดียวเนี่ยทั่วแล้วเปียกหมดแล้วนะเราเช็ดครั้งเดียวเนี่ยเปียกหมดแล้วทั่วหมดแล้วเขาบอกว่าสามารถกระทำได้ไม่ผิดนะครับแล้วจะทำ2ครั้งก็สามารถที่จะกระทำได้แต่ถ้าจะให้เลือกระหว่าง1 2 3นะครับ นักวิชาการบอกว่าให้ทำ3ถึงแม้จะมั่นใจว่า1เนี่ยทั่วแล้วหรือ2ทั่วแล้วก็ตามเพราะอะไร เพราะจำนวน3ครั้งเนี่ยถือเป็นจำนวนที่อัฟดอนที่สุดและเป็นจำนวนที่อะไรที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดจำนวนนี้นะครับ2ครั้งมันเป็นจำนวนคู่นะครับแต่อัลลอฮ์ทรงโปรดอะไรอินนัลลอฮะวิตรุนยุฮิบบุลวิตรออัลลอฮ์ทรงเอกะทรงเป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นพระองค์จึงทรงชอบอะไรจึงทรงชอบจำนวนทรงโปรดจำนวนที่เป็นคี่ งั้นทำ1นะครับแล้วก็ทำ3ทำ2เนี่ยใช้ได้ไม่มีใครเขาว่าแล้วครับเพราะมีรายงานว่ารอซูลทำ2ครั้งก็มีแต่ถามว่า2กับ3อะไรดีกว่ากัน3ต้องดีกว่าแล้วครับนะครับดีกว่าอ้าวเราดูหลักฐานเรื่องนี้นะครับว่าคนที่ทำ2ครั้งหรือ1ครั้งถ้ามั่นใจว่าเปียกทั่วแล้วนะแค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้วก็มีหลักฐานยืนยันรับรองเอาไว้นะครับเป็นหะดีษอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยนะครับเป็นหะดีษของท่านอับดุลลาฮิบนิซัยดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุอับดุลลาฮิบนิซัยดรายงานบอกว่านะครับอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตะวัดฎอะมัรรตัยนิมัรรตัยนิ แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นทำไมครับตะวัดฎอะเวลา และขั้นตอนนั้นทำเพียงแค่2ครั้ง2ครั้งเท่านั้น ถึงล้าง ก็2ครั้งสูดน้ำเข้าจมูกสั่งออกก็2ครั้งล้าง ล้างสองล้างเท้าก็สอง นะครับทุกขั้นตอนสองครั้งสองครั้งหะดีษบทดังกล่าวนี้นะครับผู้เรียบเรียงนะครับได้ลงไว้ตอนท้ายบอกว่ารอวาฮุลบุคอรียุหะดีษบทดังกล่าวนี้อยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีนะครับอิหม่ามบุคอรีเราลองมาอ่านหะดีษบทต่อมานะครับเป็นหะดีษของท่านอับดุลลาฮิอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับอิบนุอับบาสนี่เป็น นะครับญาติสนิทของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยและก็เป็นบุคคลซึ่งที่ใกล้ชิดนะครับรู้เห็นการปฏิบัติศาสนกิจนะครับโดยละเอียดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะติดสอยห้อยตามปฏิบัติท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน้องชายของท่านท่านฟัดนะครับน้องชายของท่านก็ติดสอยห้อยตามท่านรอซูลนี่แหละครับรอซูลไปไหนก็ไปด้วยจนกระทั่งนะครับบางครั้งรอซูลขึ้นนั่งไปบนลาเนี่ยก็ดึงอะไรดึงแขนอัลฟัดอิบนุอับบาสเนี่ยขึ้นซ้อนท้ายไปด้วยฉะนั้นในรายละเอียดที่เป็นการปฏิบัติต่างๆเหล่านี้ซอฮาบะห์พวกนี้แหละครับจึงได้มีโอกาสจดจำมาแล้วก็ถ่ายทอดอย่างละเอียดละอออีกเช่นเดียวกัน ท่านอับดุลลาฮิอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมารายงานบอกว่า อะลาอุคบิรุกุมบิวุฎูอิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาไหมพวกท่านนะครับอิสติฟตาเอาไหมนะครับถ้าฉันจะบอกให้พวกท่านทั้งหลายได้รู้ได้ทราบ นะครับว่า ลักษณะวิธีบิวุฎูการอาบน้ำละหมาดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นอย่างไรนะครับเอาไหมเดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่ารอซูลอาบน้ำละหมาดยังไงรอซูลอาบน้ำละหมาดแบบที่พวกเราอาบนี่แหละแต่อะไรครับฟะตะวัดฎออะมัรเราะตันมัรเราะตัน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอาบน้ำละหมาดแต่ละขั้นตอนเนี่ยมัรเราะตันมัรเราะตันทำทีละครั้งทีละครั้ง บ้วนปากก็ครั้งเดียวล้างมือก็ครั้งเดียวล้างหน้าก็ครั้งเดียวล้างแขนก็ครั้งเดียวฉะนั้นพี่น้องครับเราเห็นไหมครับว่านี่คือความหลากหลายที่เป็นสุนนะห์นี่คือความงดอิสลามประการหนึ่งเราอยู่ในสถานการณ์ที่ อะไรสมมุติเราบอกว่าเราต้องอย่างเดียวเรา การเรื่อง เรายึดสามเดียวทุกสิ่งทุกอย่างต้องสามหมดเลย แล้วเวลาไปเจอในสถานการณ์ที่น้ำมันเหลือน้อยๆถ้าจะทำสามนะแค่บ้วนปากอย่างเดียวมันก็ไปไม่ถึงไหนแล้วมันก็หมดอยู่แล้วน้ำเหลืออยู่หน่อยเดียวนะครับ แต่ถ้าเราลดลงมา2ครั้งหรือ1ครั้งน้ำมันอาจจะพอในขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับเพียงแค่1ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นฉะนั้นนี่แหละครับที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านทำในบางอย่างบางประเด็นนะครับให้มีลักษณะของความหลากหลายแบบนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเรานะครับดูหรือใช้วิจารณญาณดูตามความเหมาะสมว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าเราจะอาบน้ำละหมาดเพียงแค่ครั้งเดียวนะมันใช้ได้ไหม ถ้าเรายึดหะดีษ2หะดีษ3ที่บอกว่าต้อง2หรือต้อง3เนี่ยก็เท่ากับว่าไอ้ครั้งเดียวก็ใช้ไม่ได้แล้วไปเจอสถานการณ์ที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันแห้งแล้งมันกันดารน้ำไม่มีจะทำไงก็ลดลงไม่เหลือครั้งเดียวสิเพราะมันมีหลักฐานอะไรที่บอกว่ารอซูลอาบน้ำละหมาดแต่ละขั้นตอนน่ะล้างเพียงแค่ครั้งเดียวอาบเพียงแค่ครั้งเดียวแค่นี้แหละมันก็สามารถที่จะกระทำได้พอไปเจออีกสถานการณ์หนึ่งน้ำเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็จะเอาเพียงแค่ครั้งเดียว มันก็ไม่เหมาะสมเพราะอะไรครับเพราะจำนวน1ครั้งถ้าเทียบกับ3ครั้ง3ครั้งมันดีกว่าและ3ครั้งเนี่ยทำให้เรามั่นใจนะครับว่าการล้างครั้งที่1อาจจะไม่ทั่วก็ได้และครั้งที่2ก็อาจจะไม่ทั่วก็ได้แต่พอ3ครั้งแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะมั่นใจได้เลยว่าก็ตั้ง3ครั้งแล้วทำไมมันจะยังไม่ทั่วอีกล่ะถ้าถึง3ครั้งแล้วยังไม่ทั่วนี่แสดงว่าไอ้คนนี้หรือคนอาบน้ำละหมาดคนนี้เป็นไงครับมักง่ายช่วยที่สุดเลยแล้วแหละนะครับอ้าวแล้วดู นะครับหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสองบท และรวมถึงหะดีษอารอบีอาหรับชนบทที่มาถามรอซูลเนี่ยเราก็ได้รับสาระโดยคร่าวๆ โดยภาพรวมนะครับว่าการอาบน้ำละหมาดของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับที่ท่านลดจำนวนลงมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านลดขั้นตอนด้วยขั้นตอนอยู่อย่างเก่าทั้งหมดทุกประการเลยนะครับทุกขั้นตอนเลย ล้างมือทั้งสองข้างก็ยังอยู่ บ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกแล้วก็สั่งออกก็ยังอยู่ล้างหน้าให้ทั่วก็ยังอยู่นะครับล้างมือทั้งสองข้างข้างขวาก่อนข้างซ้ายก็ยังอยู่อย่างเก่าเช็ดศีรษะพร้อมใบหูก็ยังอยู่ล้างเท้าข้างขวาข้างซ้ายก็ยังอยู่แต่ที่ลดจำนวนคือลดอะไรครับลดจำนวนครั้งไม่ใช่ลดจำนวนขั้นตอนขั้นตอนยังอยู่อย่างเก่ายังไงอย่างนั้นเพียงแต่จาก3ครั้ง มีบางครั้งรอซูลทำเพียงแค่2และก็มีบางครั้งรอซูลลดจำนวนครั้งลงมาจนกระทั่งเหลือแต่ละขั้นตอนนั้นทำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนี่คือความแตกต่างอย่าไปเข้าใจนะครับว่ารอซูลลดขั้นตอน ไม่ลดขั้นตอนแต่ลดจำนวนครั้งในแต่ละขั้นตอนจาก3ลงมา2จาก2ลงมา1อันนี้ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่แต่ละกรณีอ้าวซอฮาบะห์คนนี้ไปเจออ้าววันนี้รอซูลอาบน้ำละหมาดแค่2ครั้ง แต่ละขั้นตอน2ครั้งเอง ก็จำเอาเหตุการณ์2ครั้งเนี้ยมาบอกให้เรารู้ว่า2ครั้งน่ะทำได้นะเพราะส่วนมากแล้วส่วนใหญ่แล้วซอฮาบะห์จะจดจำมาจากรอซูลกี่ครั้ง3ครั้งใช่ไหมครับ3ครั้งเท่านั้นแหละ พอไปเจออีกคนนึงไปเจออิบนุอับบาสไปเจอ อ้าว ว่าคนโน้น2ครั้งว่าน้อยลงมาแล้วมาเจอครั้งนี้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาบน้ำละหมาดเท่าไหร่มารอตันมารอตันแต่ละขั้นตอนเอาแค่ครั้งเดียวพอ ล้างมือก็แค่ครั้งเดียวบ้วนปากก็ครั้งเดียวสูดน้ำเข้าจมูกแล้วสั่งออกก็ครั้งเดียวล้างหน้าก็ครั้งเดียวทำไมถึงทำครั้งเดียวล่ะก็เพราะว่ารอซูลมั่นใจแล้วแล้วก็รู้แล้วว่าไอ้ที่ลูบที่ล้างเนี่ยน้ำมันเปียกทั่วจนหมดแล้ว น้ำเปียกทั่วแล้วพอน้ำเปียกทั่วแล้วถามว่าใช้ได้หรือยังใช้ได้แล้วแต่ถามว่าดีหรือยังมันอาจจะยังไม่ดียังไม่ดีเพียงแค่ซอเพียงแค่ใช้ได้แต่ถ้าถามว่าดีทำไงล่ะเอาให้ครบ3ครั้งสิครับ นะไอ้ครบ3ครั้ง2ครั้งดีกว่า1ครั้งไหม2ครั้งดีกว่านะครับยิ่ง3ครั้งยิ่งดีกว่าใหญ่เลยฉะนั้นจึงเป็นการเปิดโอกาสให้กับพวกเราตรงนี้ที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า ผมเองนะครับโดยการปฏิบัติส่วนตัวแล้วคือเราชินมากับการทำสามสามมาตลอดและทุกวันนี้ก็ยังทำสามอยู่แต่ผมอยากจะแนะนำกับพี่น้องนะครับว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเรานึกขึ้นได้มันเคยมีการอาบน้ำละหมาดของรอซูลที่ทำในแต่ละขั้นตอนนั้นบางครั้งก็2ครั้งและบางครั้งก็1ครั้งอ้าวนานๆเราจะมีโอกาสนึกเรื่องแบบนี้ได้สักครั้งหนึ่งพอนึกขึ้นได้ลองทำให้เหมือนกับรอซูลสิครับมีบางครั้งที่รอซูลอาบน้ำละหมาดแต่ละขั้นตอน2ครั้งแล้วก็มีบางครั้งที่ท่านรอซูลอาบน้ำละหมาดในแต่ละขั้นตอนเพียงแค่1ครั้งอ้าวอาทิตย์โน้นเราเคยทำ2ครั้งมาแล้วพอมานึกขึ้นได้เดือนใหม่ลองทำแบบครั้งดูหนึ่งครั้งหนึ่งดูสิ มันจะได้นะครับมันจะได้เกิดบารอกัตในการที่ เราเอาสิ่งที่เป็นสุนนะของรอซูลมาใช้ด้วยความอะไรครับไม่ด้วยความที่ว่าเราผูกพันกับสุนนะอยากจะทำให้เหมือนนบีทุกอย่างเลยแหละครับแต่อันไหนที่มันยังติดขัดอยู่หรือยังไม่สะดวกอยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับเหตุผลแล้วก็คำอธิบายของแต่ละบุคคลเอาเองแต่ถ้าถามว่าถ้ามีให้เลือกทำแบบนี้เราจะเลือกทำแบบไหนเราต้องเลือกทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองมากที่สุดและใกล้ชิดสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากที่สุดนี่คือบทเรียนของอันฟิกนะครับที่เราได้ในส่วนที่จะเป็นข้อที่ 11.4 นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นหะดีษของท่านอับดุลลาห์บินซัยดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะวัดฎออะมะรตัยนิมะรตัยนะครับอิหม่ามบุคอรีคัดลอกหะดีษบทนี้มาจากท่านอับดุลลาห์อิบนุซัยดบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านอาบน้ำละหมาดนั้นนะครับมัรตัยนี่มัรตัยทำแต่ละขั้นตอน2ครั้ง2ครั้งครั้งละ2ครั้งละ2ขั้นตอนละ2ครั้งเรื่องละ2ครั้งนะครับอาบน้ำละหมาดก็ ล้างหน้าก็2ครั้งล้างแขนก็2ครั้งนะครับล้างเท้าก็2ครั้งบ้วนปากก็2ครั้งอะไร2ครั้งหมดเลยทำได้นะครับบุคอรีรายงานเอาไว้พอมาดูของอับดุลลาห์อิบนุอับบาสนะครับในสุนันของอบีดาวุดรอซูลอาบน้ำละหมาดไม่ใช่2ครั้งแล้วนะครับมีบางครั้งรอซูลเท่าไหร่มัรรตันมัรรตันแต่ละขั้นตอนนั้นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอาบน้ำละหมาดเพียงแค่1ครั้งเท่านั้น <coughs> ล้างมือทั้งสองข้างก็ครั้งเดียวบ้วนปากก็ครั้งเดียวสูดน้ำเข้าจมูกสั่งออกก็ครั้งเดียวนะครับทีละครั้งทีละครั้งแบบนี้ทำได้ไหมทำได้อ้าว เรามาอ่านส่วนที่เป็นสาระความรู้สาระโดยสังเขปนะครับโดยสรุปจากบทเรียนที่เราได้อ่านหะดีษมา2บทนะครับแต่ดูสาระที่เราได้หนึ่ง <coughs> นะครับข้อที่1ผู้เรียบเรียงเขียนไว้ว่า อนุญาตให้ล้างอวัยวะต่างๆของการอาบน้ำละหมาดนั้นเพียง2ครั้งหรือ1ครั้งก็ได้อันนี้เป็นหุกกลมที่นักวิชาการทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันก็คือยาวาซ อนุญาตให้กระทำแต่มันก็มีผลบุญของการทำตามสุนนะห์อยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าจะเทียบระหว่าง1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ1ครั้งเนี่ยถือเป็นแค่อักลุลยาวาซนะครับก็คืออย่างน้อยที่สุดต้อง1ครั้งจึงจะถือว่าซอแต่ถ้าถามว่า อักมันละที่สมบูรณ์ที่สุดมันก็ต้องมากกว่า1 2ครั้งดีกว่า1ครั้งและ3ครั้งดีกว่า2ครั้งแต่4ครั้ง5ครั้งไม่มีดีนะครับ4ครั้งไม่ดีนะครับ4ครั้งไม่ดียกเว้นเฉพาะกรณีที่ยกเว้นเฉพาะกรณีนะครับว่า เนี่ยเราอาบน้ำละหมาดไปแล้ว เราอาบน้ำละหมาดไปแล้วนะครับละหมาดไปแล้ว สมมติเราล้าง ล้างแขนขวา3ครั้ง กำลังล้างแขนขวาพอครบ3ปุ๊บครบ3ครั้งแล้วนะ มาดูอ้าว เหลือตรงนี้ก็ยังไม่เปียกตรงนี้ก็ยังไม่เปียกทำยังไงล่ะ ถ้าเราล้างใหม่ มันจะกลายเป็นกี่ครั้ง4ครั้งอุลามะบอกการล้างใหม่เนี่ยไม่นับเป็นครั้งที่4เพราะอะไรครับเพราะไอ้ครั้งที่2กับครั้งที่1เนี่ยมันไม่เปียกหรือครั้งที่3เนี่ยมันเปียกไม่ทั่วมันทำให้ครั้งที่3เนี่ยใช้ไม่ได้จึงไม่นับ ฉะนั้นไอ้ครั้งที่เราทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจึงไม่ใช่ครั้งที่4หรือถ้าใครจะนับครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับเป็นครั้งที่4ก็ให้ทำอะไรทำเพิ่มเป็นครั้งที่5นักวิชาการก็บอกเอาไว้แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราทำมา1 2 3นะครับ1 2นี่ถือเป็นการอนุโลมให้กระทำอยู่แล้วแต่พอทำ3แล้วเนี่ยโดยปกติหะดีษของรอซูลบอกห้ามทำเกินกว่าแต่พอเรารู้ว่าครั้งที่3เนี่ยมันอาบไปแล้วมันใช้ไม่ได้มันล้างไปแล้วมันใช้ไม่ได้ครั้งนั้นครั้ง3จึงถือเป็นโมฆะครั้งที่3นี่ไม่นับฉะนั้นครั้งที่3ไม่นับก็เท่ากับว่าการที่เรามาล้างอีกครั้งหนึ่งเพิ่มซึ่งถ้าหากเราจะนับจำนวนครั้งแล้วมันจะกลายเป็นครั้งที่4แต่ในเมื่อครั้งที่3นี้เขาไม่นับก็เท่ากับว่าการอะไร การล้างครั้งที่เพิ่มขึ้นมานี้มันก็ยังคงเป็น3อย่างเก่าเพราะไอ้3แรกเขาไม่นับเข้าใจไหมครับเนี่ยเหมือนกับเราละหมาดนะครับเหมือนกับเราละหมาด เราละหมาดไป4อะไร4รอกอะทำไปนะครบ4รอกอะนะครับ แต่พอนึกขึ้นได้อ้าวรอกอะที่4นี่เราไม่ได้อ่านฟาติฮะห์เลย เราไม่ได้อ่านฟาติฮะห์เลยแล้วทำยังไงล่ะละหมาดซุฮ์ของเรารอกอะห์ที่4ไม่ได้อ่านฟาติฮะห์ก็แสดงว่ารอกอะห์ที่4ของเราใช้ไม่ได้เขาไม่นับฉะนั้นเวลาคนที่รู้ตัวว่าเรารอกอะห์ที่4เนี่ยยังทำไปแล้วแล้วมันใช้ไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ออกนอกละหมาดเป็นไงเราก็ต้องทำเพื่ออิสติดรอกเพื่อชดเชยให้ทันในโอกาสของเขานะครับทำอีกหนึ่งรอกอะห์โดยรอกอะห์นี้อ่านฟาติฮะห์ให้ครบกันละกันฉะนั้นนักวิชาการบอกแบบนี้เขาไม่เรียก5รอกอะห์ เขาไม่เรียกรอกอะห์ที่5เขายังเรียกเป็นรอกอะห์ที่4อยู่เพราะรอกอะห์ที่เราทำมาแล้วเข้าใจว่าเป็น4เนี่ยมันใช้ไม่ได้เขาไม่นับฉะนั้นไอ้รอกอะห์ที่เกินขึ้นมามันก็คือ4รอกอะห์ที่4นี่แหละครับแล้วเราก็ไปสุญูดชดเชยในส่วนที่เป็นความสับสนเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเอาไม่ใช่สุญูดซะฮวีเพราะเราทำ5เราก็อัดไม่ใช่เขายังนับ4อยู่อย่างเก่าแต่ว่าไอ้รอกอะห์4ที่เราทำมาทีแรกที่เราเรียกว่า4น่ะเขาไม่นับพอขอไม่นับก็มันก็เหลือที่ใช้ได้เพียงแค่3อยู่อย่างเก่าเราก็มาทำไอ้รอกอะห์ใหม่นี้ชดเชยกับไอ้รอกอะห์ที่ใช้ไม่ได้ที่เขาไม่นับมันก็กลายเป็น4รอกอะห์อย่างเก่าฉะนั้นการเช็ดศีรษะก็เหมือนกัน การทำเกินเนี่ยทำไป3แล้วเราเข้าใจว่าครบแล้วพอมาดูอ้าวตายแล้วสิตรงนี้ยังไม่เปียกเลยย้อนกลับมาทำมาล้างนี่อีกครั้งหนึ่งไอการทำเพิ่มอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาไม่นับเป็นครั้งที่4แต่เขายังนับเป็นครั้งอะไรครั้งที่3อยู่อย่างเดิมเพราะไอตอน3ที่เรานับทีแรก3ตัวนี้มันฟาวเขาไม่นับใช้ไม่ได้มันก็เลย อะไรมันก็เลยดึงเอาไอ้4ของเราเนี่ยกลายมาเป็น3อยู่อย่างเก่านะครับให้พี่น้องเข้าใจตามนี้ก่อนแล้วกันอีกครั้งหนึ่งทวนนะครับข้อหนึ่ง อนุญาตให้ล้างอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับที่เป็นส่วนต่างๆของการอาบน้ำละหมาดเนี่ย1ครั้งก็ได้2ครั้งก็ได้นะครับ1ครั้งก็ใช้ได้2ครั้งดีหน่อย3ครั้งนี่ดีมากนะครับแต่อย่าให้เกินถ้าเป็น4เป็น5นั้นไม่ดีเลยนะ2หากจะล้างนะครับหากล้างอวัยวะต่างๆนะครับที่เป็นส่วนประกอบหรือเป็นขั้นตอนอวัยวะที่เราจำเป็นจะต้องอาบในการอาละหมาดนะครับน้อยกว่า3ครั้งเราจะต้องมั่นใจว่าไอ้1ครั้งที่เราใช้หรือ2ครั้งที่เราใช้เนี่ย ถือเป็นความเรียบร้อยถือเป็นความสมบูรณ์แล้วเอาถามว่าจะเอากี่ครั้งวันนี้อาบน้ำละหมาดเที่ยวเดียวพอแล้วเที่ยวเดียวของเราเนี่ยมั่นใจหรือยังว่าเปียกทั่วทุกส่วนแล้วเอาหน้าเปียกทั่วแล้ว1ครั้งนะครับแขนเปียกทั่วแล้ว1ครั้งนะครับ เท้าของเราข้างขวาข้างซ้ายเปียกทั่วแล้ว1ครั้งถ้ามั่นใจเอาแค่1ครั้งได้แต่ถ้ายังไม่มั่นใจต้องทำยังไงครับ ต้องทำสองศาสนาจึงบอกว่าให้เราทิ้งนะถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยไอ้ของไหนที่ยังไม่มั่นใจยังไม่ชัวร์เนี่ยอย่าไปเอาอย่าไปนับอย่าไปถือมันให้เอาของที่มั่นใจถ้าในเมื่อ1ครั้งแล้วยังไม่มั่นใจงั้นล้างครั้งที่2ดีกว่านะครับล้างครั้งที่2ดีกว่านี่คือสิ่งที่ เราได้รับเป็นบทเรียนนะครับจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม2บทด้วยกันนะครับที่พูดไว้ในเรื่องเดียวกันมุอัลลิฟนะครับหรือว่าผู้เรียบเรียงเอกสารนะครับหลักสูตรของเราเนี่ยใช้หะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบทนี้นะครับข้อที่ 11.4 เนี่ย2หะดีษด้วยกันหะดีษแรกเป็นของท่านอับดุลลาห์อิบนุเซดนะครับอยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีบอกว่ารอซูลอาบน้ำละหมาดในบางครั้งเนี่ยแต่ละขั้นตอนทำขั้นตอนละ2ครั้ง2ครั้ง2ครั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มาถึงอับดุลลาห์อิบนุอับบาสรายงานว่าอีกเช่นเดียวกันว่าในขั้นตอนของการอาบน้ำละหมาดนะครับเนี่ยรอซูลทำมัรรตันมัรรตันครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างละครั้งอย่างละครั้งนะครับเหมือนกันซึ่งรายงานทั้งหมดนี้นะครับ เป็นรายงานที่ถูกต้องของอิบนุอับบาสนี่อยู่ในสุนันของท่านอิหม่ามอบีดาวูดนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับคงจะ พูดคุยกับพี่น้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวอีกสัก คงจะไม่กี่บทแล้วนะครับคงจะไม่กี่เรื่องแล้วก็คงจะถึงบทเรียนนะครับในช่วงของท้ายๆแล้วถ้าเรายังมีโอกาสนะครับก็ตั้งใจว่าจะเป็นการทบทวนในส่วนที่เป็นเนื้อหาของบทเรียนแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นคำถามเป็นสาระประเด็นอะไรที่พี่น้องอาจจะฝากมานะครับสอบถามผมเองหรือสอบถามเพื่อนวิทยากรหรือทางฝ่ายวิชาการก็แล้วแต่นะครับถ้าเรายังมีเวลาก่อนที่จะหมดคอร์สเนี่ยนะครับก็จะเอาประเด็นต่างๆเหล่านั้นที่มีเนื้อหานะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาดที่เป็นหลักสูตรของเราแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะครับก็คงจะจัดไปตามประเด็นนะครับตามประเด็นเอาเรื่องของประวัติศาสตร์ก็ไปอยู่ในหมวดของวิชาประวัติศาสตร์เรื่องของที่ถามเกี่ยวกับหะดีษไปอยู่ในส่วนของหะดีษแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับที่พี่น้องอาจจะเป็นข้อสังเกตว่าที่เราเรียนเราสอนกันไปนี่มันเป็นยังไงอยากให้ทบทวนอยากให้อธิบายเพิ่มเติมหรือมีข้อสังเกตอย่างไรเพิ่มเติมนะครับพี่น้องสามารถที่จะ กิงกางเข้ามานะครับโทรศัพท์เข้ามาหาผมเป็นการส่วนตัวก็ได้หรือแจ้งผ่านทางสถานีก็ได้หรือผ่านทางวิทยากรท่านหนึ่งท่านใดมาก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับฝ่ายวิชาการของโรงเรียนศรัทธาชนนะครับจะมีการปรึกษาพูด หารือพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้กิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินได้ไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพเราจะได้เอาประเด็นต่างๆเหล่านั้นนะครับมาพูดคุยมา ซักซ้อมทำความเข้าใจแล้วก็สื่อสารกับพี่น้องจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจะคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องนะครับข้อที่ 11.5 ที่ผู้เรียบเรียงได้นำมาเป็นประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสาระความรู้ทั่วๆไปที่เกี่ยวข้องกับการอาบละหมาดก็คือผู้ที่ดื่มนมนะครับขณะที่มีน้ำละหมาดอยู่นั้นสิ่งที่เป็นข้อควรปฏิบัติหรือเป็นสุนนะก็คือสมควรที่จะบ้วนปากให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ ว่าเราจะไปละหมาดแต่ละครั้งนะครับไม่ใช่ปุ๊บปั๊บกินอะไรเคี้ยวเคี้ยวอยู่เต็มปากเดินเคี้ยวเลยไปจนกระทั่งถึงซอฟละหมาดเลยผมเห็นนะครับบางคนเนี่ยนะครับโตๆแล้วนี่แหละนะครับมะม่วงชิ้นนึงเนี่ยนะครับเดินเคี้ยวเรื่อยไปจนกระทั่งอะไรไปจะถึงซอฟอยู่แล้วพอไปถึงก็รีบเคี้ยวรีบกลืนพี่น้องอย่าระวังอย่ามักง่ายนะครับต้องระวังนิดนึงเศษอาหารที่มันติดอยู่ที่ปากหรือบางคนเนี่ยนะครับดื่มอะไรดื่มน้ำหวานเนี่ยเฮลซ์บลูบอย ไม่ได้ถือโอกาสโฆษณานะ เผลอพลาดพูดไปแล้ว นะครับ น้ำหวานก็ดีเครื่องดื่มอะไรก็ดีบางทีดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมเนี่ยนะครับมันจะมีรสชาติติดอยู่ที่ปากที่ฟันของเราบางทีเรายังรู้สึกเลยนะครับว่านี่มันรสน้ำดื่มน้ำเครื่องดื่มน้ำอัดลมแล้วเราก็เดินซดไปนะครับไปจนกระทั่งถึงอะไรถึงที่ละหมาดบางทีตักเบสไปแล้วเนี่ยพอกลืนน้ำลายโอ้โหนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับที่ลงไปในลำคอเสียละหมาดทันทีเลยฉะนั้นตรงนี้นะครับที่มุอัลลิฟเอาเรื่องนี้มาเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอาบน้ำละหมาดนะครับเรามีน้ำละหมาดอยู่แล้วเรากินนมนะไม่เสียแล้วครับน้ำละหมาดนะกินนมสดนะแต่เราสมควรที่จะบ้วนปากทำความสะอาดช่องปากของเรางั้นเวลาเราไปอ่านอะไรในละหมาดนะครับออกซีนออกเซนออกไซออกเชนออกซอสมันจะได้ไม่ต้องอะไรต้องมีเศษอาหารหลุดออกมาจากกระพุ้งแก้มของเราซอกฟันของเราใต้ลิ้นของเราอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นความระมัดระวังที่เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยใช้เวลากับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้แล้วก็ในวันถัดๆไปสำหรับวันนี้วิชาอัลฟิกนะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์